เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนักวิทยาศาสตร์ดินเพื่อมนุษยธรรม พระองค์แรกและพระองค์เดียวในโลก กรมพัฒนาที่ดิน เตรียมจัดงาน วันดินโลก ภายใต้แนวคิด Keep Soil Alive Protect Soil Biodiversity รักปฐพี คืนชีวีที่หลากหลายให้ผืนดิน ชื่นชมพระราชกรณียกิจด้านการพัฒนาทรัพยากรดิน เพื่อการเกษตรอย่างครบวงจร กิจกรรมส่งเสริมให้ประชาชน ตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์หน้าดิน ให้คงความสมบูรณ์ นิทรรศการวิชาการ รวมถึงกิจกรรมต่างๆ อีกมากมาย วันที่ 4-8 ธันวาคมนี้ ณ ศูนย์ความเป็นเลิศด้านการวิจัยดินแห่งเอเชีย CESRA อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา Keep Soil Alive Protect Soil Biodiversity รักปฐพี คืนชีวีที่หลากหลายให้ผืนดิน วันดินโลก 5 ธันวาคม 2563